คุณผู้ชมครับทุน 19,000 ทุน 20,000 นะผมขอ bet ที่400เลยกันครับ bet ตันแล้วกันนะแม่งซื้อมาแล้วแบบว่า ลงหลุมดำบ่อยเกินครับเกมนี้นะ เพราะฉะนั้นแล้วครับมึงอย่าเลยครับ ขอ bet ธรรมดาดีกว่านะรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับอย่าทำตามโดยเด็ดขาดสวยครับ 1,500 เตือนแล้วนะครับ มาคุณผู้ชมขอ bet 400เลยกันครับ ไม่มาก็ช่างครับ ไม่มาก็ช่างเถอะขอแล้วกันครับ10แถว3ไม่ได้ เอ้า อะไรวะเนี่ย คุณผู้ชมเห็นเหมือนผมไหม เหมือนจะเป็นแปะแล้วมันหล่นมามันลอยมาครับแต่ว่าหน้าจอมันค้าง อ๋อแล้วครับมันเป็นที่เกมหรือมันเป็นที่เน็ตผมเนี่ย <laughs> มันเป็นที่คอมผมหรือเปล่าวะ เมื่อกี้แปะนะคุณผู้ชมครับเมื่อกี้แปะครับ รู้เลยนะว่าแปะ แต่แปะ น่าจะมาไม่ทันครับคุณผู้ชม <laughs> แปะน่าจะมาไม่ทันครับ อ่ะ ลุย นี่ขอยาวๆครับ ทุน 20,000 นะ รอ scatter มาอย่างเดียวครับ อย่างอื่นไม่ขอนะขอแค่นี้ครับจับแถว3ไม่หล่น แปะมาแล้ว2ตัวนะคุณผู้ชม200แล้วกันนะ200แม่งก็ไม่มาครับ เป็นเองนี่ไม่มาใหญ่เลยนะ อ่ะซื้อดีกว่าครับงั้นอ่ะงั้นผมซื้อดีกว่านะคุณผู้ชม ไป ซื้อ 2,000 นี่แหละ จากข้างล่างก่อนเลยแล้วกันคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมทางบ้านขอ16 คูณ 16นะ อ่ะไม่รู้จะถึงหรือเปล่าครับขอ16 คูณ 16โอเคสลับล่างบนนะคุณผู้ชมครับล่าง2บน2โอเคสวย อ้าวรอดครับ โอเค ข้างล่างอีก2คุณผู้ชม6 คูณ 16ครับดูนี่จะรอดไหม คือไปตันละคุณผู้ชมไปตันแม่งไม่บวกครับ เอ้า สูตร อ่ะสลับล่างบนก็แล้วกัน ไม่รอดครับคุณผู้ชมจะถึง16อยู่แล้วนะเห็นไหม มันเป็นซะอย่างนี้ครับ แล้วมันจะเอาที่ไหนมาจ่ายผมวะเนี่ย รอดไม่รอดโอเครอดครับ โอเคสวยรอดต่อครับ ไป ข้างบน2ครับ ได้อยู่ได้อยู่ ไม่รอดอีกแล้วคุณผู้ชม <coughs> เรารีบไปเหรอวะ รีบไปเหรอ ไม่หลับไม่จำคุณผู้ชมครับเกมนี้นะ เข้ามาอีกแล้วครับไม่หลับไม่จำครับ ไม่เคยหลับไม่เคยจำ คุณผู้ชมทางบ้านขอ16 คูณ 16เนี่ยคุณผู้ชมครับยังไม่ถึงเลยนะ ยังไม่ถึงให้เลยครับ ไปต่อเลยแล้วกันนะครับถึง16เลยแล้วกันนะ รอดแล้วครับไปข้างบนครับ โอเคสวย รอดครับ ได้เว้ย14ไป ขอมาจัดให้คุณผู้ชมครับเหลืออีกรอบเดียว ไป ลุ้นพร้อมกันครับขอให้รอดโอเคสวย พอครับเดี๋ยวไม่ได้เล่น ทุนเรา20,000นะคุณผู้ชมครับตอนนี้เหลือ6,000นะหมดไป14,000ยัดเข้ หมดไปชิบหายครับ เอาได้เจสวยครับขอ10แถวแรกร่วงลงมานั่นแหละครับ เอาประทัดได้อยู่ครับ ได้แหม่มด้วยครับสวย เอา แรงเปาครับ เอแถวแรกไหมไม่มี1,728 บาทครับ เอาเริ่มเงียบละคุณผู้ชมเริ่มเงียบครับ ให้มาช็อตเดียวครับ <laughs> ให้มาช็อตเดียวครับเริ่มเงียบจับ640ครับ1,280นะ เอาได้เอครับ อะไรต่อแล้วเนี่ย ประทัด10แถวแรกแถว3ด้วย มาแค่แถว3ครับแถวแรกไม่มี960มันให้น้อยนะคุณผู้ชมครับมันให้น้อยครับแม่งให้โคตรน้อยเลยนะ อะไรก็ไม่รู้ครับ เนี่ยดูดิ ลายที่คนได้ไม่มาครับ หรือ2,000นะคุณผู้ชมครับบวกมา2,600เองครับตอนนี้ บวกมาโคตรน้อยเลยครับ รอบสุดท้ายหมุนสุดท้าย เรียบร้อยครับคุณผู้ชมเห็นไหม มันก็เป็นซะอย่างนี้นะ เป็นซะอย่างนี้เลยครับ อ่ะ ต่อไปต่อครับไปต่อ รอบนี้ผมขอตันแล้วกันนะ ไม่ตันเราไม่เล่นนะคุณผู้ชมไป ขอได้ขอให้โดนครับมา รอดไหมรอดไหมโอเค ขอต่ออีกหมุนหนึ่งครับ ได้แล้วเว้ยโอ้ยโอ้โหครับเบรกเกือบแตกนะ แม่ง รอดครับคุณผู้ชม16ครับไป เบาๆครับ ลากกันยาวๆครับมา ตันก็เถอะนะคุณผู้ชมครับช่วงนี้นะ อะไรแม่งก็ไม่มาให้ครับ นี่ไม่ดีเราอาจจะถึงตันนะเนี่ยผมว่านะ โอเคครับข้างล่างรอด ข้างบนว่ายังไง นั่นไงคุณผู้ชมครับรอดครับ โอ้ตายครับมา สาตันแล้วนะคุณผู้ชมครับถ้ายังไม่บวกอีกนะพอเลยครับ เข้ามาทีไรนะเป็นแบบนี้ครับใจอ่อนนะ ไป10ไปครับเคต่อ800ครับ <coughs> 4หมุนนี่คือได้800เองครับ นี่ไงเห็นไหมคุณผู้ชมครับไปตันนะเป็นยังไงครับ <coughs> ไปตันเป็นอย่างนี้เลยนะ ฉาบ ไม่ใช่ครับ ฉาบแถว3ก็ไม่ใช่นะ โอ้อะไรวะ เงียบเกินคุณผู้ชมครับ เงียบเป็นป่าช้าเลย เอ้าที่แปะเข้าครับ นี่ไงแปะหายคุณผู้ชม 8,300 ครับ แปะแม่งหายอ่ะ เป็นไรวะเนี่ย 8,800ครับโอเค กลับมา20,000ถ้าพี่5พี่8ไม่มานะคือจบเลยครับคุณผู้ชม โอเคครับ3หมุนสุดท้ายคุณผู้ชมครับ3หมุนสุดท้าย โอ้เอครับแหม่มแถวแรกดิ ไม่หล่นนะ ไม่รอดครับคุณผู้ชม ขอซื้ออีกไม้แล้วกันนะ ขอซื้ออีกไม้แล้วกันครับ ไม่รอดครับคุณผู้ชมโอ้โหตกดำเฉยเลยเว้ย เล่นยังไงก็ไม่บวกครับคุณผู้ชม ขนาดผมไปตันแล้วนะ ผมก็ยังหมุนให้คุณผู้ชมเห็นละ มันไม่จ่ายครับ เพราะฉะนั้นแล้วเล่นเบาๆไปก่อนนะคุณผู้ชมใช่ PG ครับ เนี่ยโอ้โหครับ ยังไม่ทันไรเลยนะ400ไม่ก็ไม่มาครับ400นะ นี่ครับสำหรับล่างบนนะ ไปครับ โอเค ล่างบนกำลังมาครับ เรา12 คูณ 12ดูไหมคุณผู้ชม เผื่อมันจะได้บวกว่ะ ขอไปอีกรอบแล้วกันครับ โอ้โหน่าจะพอนะคุณผู้ชมครับ <laughs> ไอ้น้อง ค่าย PG เป็นอะไรครับเนี่ย เมื่อกี้ได้บวกเพราะ8ใช่คุณผู้ชมครับเมื่อกี้ได้บวกเพราะ8เลยนะ แปะเข้ามาให้รอบเดียวครับเรียบร้อยเลยนะแปะเรา ไป16ใครครับ18รอดคุณผู้ชมขอ20แล้วกันนะข้างบนผมไม่เอานะ ลองดูครับ ไปเล่นคุณผู้ชมพอครับ มันเข้าวงง่ายนะคุณผู้ชมครับมันหมุนง่ายนะมันได้คูณ20ง่ายครับแต่ใช่ว่ามันจะจ่ายให้นะมันก็ไม่จ่ายครับ แบบนี้นี่เสียเลยนะเสียเซลเลยครับ เนี่ย8หมุนนะคุณผู้ชมดูที่มันจะบวกให้ไหม อุ้ยมาดีด้วยครับ โอเคแถว3 1โอเค จะให้ดีต้องแปะเข้านะคุณผู้ชมครับ อย่างน้อยไม้นี้เราก็รอดครับคุณผู้ชม โอ้โห หมดแล้วนะหมดมา500ครับไม้นี้ เหนื่อยครับเหนื่อย เหนื่อยกับ Caishen นะคุณผู้ชม400แม่งเลยแล้วกันครับงั้นอะ ไป3,800ครับมาดิ เอต่อครับ1,600เฮ้ย เมื่อกี้ทำไมไม่มา แล้วเมื่อกี้ทำไมไม่มาโอ้โหครับ5,900